ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะเป็นเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี เพลงนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ๆในวงการบันเทิง แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์มากมาย ใครเป็น เอฟ ซี ใครบ้างเนี่ยดูกันเอาเลยนะ เอ็ม วี เพลงนี้ก็มีชื่อว่าปลงใจนะครับ ของพี่โจล่งคนนี้เลย ซึ่งนางเอก เอ็ม วี ก็คือนี่เลย น้องเก๋ไก่สไลเดอร์
เป็นไงพี่วันนี้
ก็อยากให้เพลงนี้ไปให้สุดฮะ ตามชื่อปลงใจนะฮะ ก็ได้น้องเก๋ไก่มาเป็นเกียรติมากฮะ ที่สำคัญน้องเจดนะฮะ มาช่วยด้วยยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทางน้องเจดไปดูเพลงนี้เยอะๆ
ก็วันนี้ผมก็เล่น เอ็ม วี ด้วย ผมเล่นเป็นบาทหลวง
ไหนสวดมนต์ที่ภาษาอังกฤษ
อุ้ยไม่เคย เคยแต่บายสีบายสีเป็นใช่
บายสี
วันนี้วันดีมาทำบายสีให้พ่อนาค
อา
ก็อ่ยากจะถามพ่อนาคเกิดมาทำไม พี่มาแสดงเป็นใครครับ
อ๋อวันนี้ผมให้พระเอกเขาซ้อมไปก่อนฮะ เดี๋ยวผม
อ่า
เข้าที่หลังฮะ
อ๋อ
เป็นตัวหลักฮะ
ตัวหลัก
หลักกิโลฮะ
กิโล
อะไรเรา
おはようございます。